มาเลยจ้าพี่น้องหลังจาก เดินกับสามีเรียบร้อยกลับมาก็มากินข้าวนะจ๊ะ อะไร อืม ผัดวุ้นเส้นใส่ซอสซอสเกาหลี แซ่บแซ่บซอสยี่ห้อนี้ ลูกชายก็นั่งกินข้างๆแล้วจ้ะ สามีกินเรียบร้อยแล้วหนึ่งจาน อร่อยมาก อืม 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 เคี้ยวด้วย อืม เอ็มเป็นเคี้ยวด้วยสิลูก ก็ตัว อืม สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องๆพ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้สิมาแบบ บ่ค่อยยิ้มแย้มปานใดสดใสเนาะพี่น้องก็คือ เอ่อ พี่น้องก็สิน่าสิได้เห็นข่าวแล้วมื้อนี้ทั้งมื้อทั้งวันเลยเนาะจ้ะที่ว่าทหารไทยกับเขมรที่ว่าปะทะกันเนาะพี่น้องแต่ตอนเช้ามืดก็คือตอนเวลาตีสี่ตีห้าของประเทศฟินแลนด์เจี๊ยบก็ตื่นนอนนะจ๊ะแล้วก็เปิดโทรศัพท์ซุมื้ออยู่แล้วประมาณเนี้ยเจี๊ยบสิเปิดเบิ่งก็เห็นข่าวว่ามีการเอ่อปะทะกันตั้งแต่เช้าเจี๊ยบก็ฟ้าวโทรหาแม่แม่กับพี่สาวแต่ว่าโทรหาพี่สาวนั่นคือเลาไปในเมืองบุรีรัมย์เนาะจ้ะเลาไปต่อไอ้ทะเบียนรถไปต่อภาษีรถเจี๊ยบก็ถามว่าเออข่าวมันเป็นจั่งใดแหน่จั่งซั้นจั่งซี้เจี๊ยบก็บอกว่าเจี๊ยบเบิ่งข่าวเด้อตอนนี้เขากำลังยิงกันคือเอ่อทางนั้นน่ะเขาได้ยิงยิงยิงเข้ามาทางเอ่อเอ่อหยังนะโรงพยาบาลแล้วก็เซเว่นของศรีสะเกษเนาะพี่น้องแล้วก็มีเด็กน้อยในการแบบเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บเอ่อเจี๊ยบเบิ่งข่าวนี้ก็เศร้ามากมากเจี๊ยบบ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะจ้ะบ่อยากให้มีการที่สูญเสียแบบนี้อีกเลยก็คือว่าถ้าปะทะกันไปแล้วก็มีแต่สองฝ่ายที่แบบสูญเสียเนาะพี่น้องมันมันหดหู่ใจนะที่ที่เราได้เบิ่งเบิ่งคลิปวิดีโอภาพที่เขาแชร์ใน Facebook กันเนาะจ้ะเจี๊ยบก็ได้แต่ภาวนาให้ทหารไทยเราปลอดภัยแล้วก็ชาวชาวบงชาวบ้านนักเรียนทุกคนขอให้ปลอดภัยทุกคนเนาะพี่น้องขอให้ศัตรูพ่ายแพ้ไปเนาะจ้ะพระคุ้มครองแล้วก็ขอให้ให้ครอบครัวเจี๊ยบปลอดภัยซุคนหรือผู้ใดก็ตามที่ที่อยู่ในประเทศไทยที่เจอสถานการณ์แบบนี้ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนเนาะจ้ะแล้วก็อยู่ในที่ปลอดภัยอยู่ในที่กำบังหลุมหลบภัยเนาะพี่น้องนั่นแหละเจี๊ยบก็สิมาแบบให้กำลังใจทหารทหารและชาวบ้านเราสู้ๆเนาะจ้าผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้ไปให้ได้เพราะว่าภาคเหนือก็น้ำท่วมอีกโอ้หลายลงหลายอย่างเนาะจ้ะอันนี้ก็อาจจะหนวกหูนะพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยเขาพาเล่นสนามเด็กเล่นเนาะจ้ะพาลูกชายมาเล่นนั่นแหละพี่น้องจั่งใดก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าหลังจากพาลูกชายเล่นเสร็จแล้วพี่น้องก็สิพากันย่างต่อนะจ้ะอืมเว้ยอืมเข้าเข้ามาในหมู่บ้านแต่ก็สิเงียบๆแหน่อึ๊บ Yo how about this one? ส่วนมากแถวนี้สิสนามเด็กเล่นหลายจ้ะถ้าแรกเจี๊ยบว่าสิพาน้องหมาไปเล่นสนามหมาบัดนี้พากันย่างผ่านแล้วน้องหมาหลายโพดบ่จักแล้วเอางั้นพาเอมินไปเล่นสวนเด็กน้อยก่อนสวนเด็กเล็กแล้วก็สนามเด็กน้อยนะแล้วเขาก็เลยว่าเล่นเสร็จปุ๊บเจี๊ยบก็อัดคลิปวิดีโอนั่นแหละพี่น้อง คือเศร้ามาก คือแบบ ตอนนี้แบบจักสินอนหลับบ่ดอกมื้อนี้ เป็นห่วงทางบ้านเนาะจ้ะ คุยกับพี่แอนตลอด พิมพ์หาพี่แอนตลอดว่าเออ แบบตอนนี้สถานการณ์เป็นจั่งใดแหน่อิหยังซี้ เพราะพี่แอนเลาอยู่บ้านเลาอยู่สุรินทร์ไกลที่สุดเนาะจ้ะ ไกลแบบที่เขายิงกันเลยจั่งซี้ แล้วก็เลาสิรู้การเคลื่อนไหวเนาะจ้ะ เลาโทรหา หาพ่อกับแม่เลา แล้วพ่อกับแม่เลาก็บอกว่าเออตอนนี้เขายังก็ละก็ก็ยังยิงกันอยู่ <sighs> คือเวลาเขายิงกันลูกปืนอิหยังซี้บ้านเจี๊ยบสังกะสีสั่นเลยเด้พี่น้อง สั่นตุ้มๆๆจั่งซี้อะสั่นเลย น้องชายเจี๊ยบเพิ่นก็เตรียมพร้อม เพราะว่าเพิ่นเพิ่งปลดประจำการปีที่แล้วเนาะจ้ะ ถ้าเขาเรียกกองกำลังเสริมก็น้องชายเจี๊ยบน่าสิได้ไปไปกองไอ้อันดับแรก เพราะว่าเขาไล่มาเรื่อยเนาะ เจี๊ยบก็อ่านเบิ่งข่าวอยู่ เจี๊ยบก็ถามน้องชายอยู่ว่า ถ้าเขาเอิ้นกองกำลังเสริมไป มึงไปบ่ล่ะ เจี๊ยบถามจั่งซี้เนาะ ไป มันว่าไป เพราะว่าเพื่อชาติเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นเราก็ต้องไป Left right สามีกับลูกชายไปก่อนละ เจี๊ยบก็นึกว่ามีแต่ในประเทศไทยงามงาม ไปแล้วแม็กซ์ แม่ย่าก็สิมาวันเสาร์นะจ๊ะ ไปซอยขนของเพิ่น
Forget something.
ดอกไม้เหี่ยวหมดแล้ว เดือนหน้าก็เดือนสุดท้ายของฤดูร้อนแล้วพี่น้อง ก็ถัดไปก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง เอโต next month finish holiday ไอเกษา next month อืม ก็จะเข้าฤดูร่วงใบไม้ร่วง อีกโอ้ย ฤดูร้อนสั้นมาก เป็นแบบแป๊บเดียวพี่น้อง ก็สิหมดฤดูร้อน อืมบรรยากาศ ตึก ตึกรา อืม เมื่อวานเตรียมยางมาแต่ทางพู้น
Bye bye.